สวัสดีค่ะ ให้ชมดอกกุหลาบสวยๆพี่น้อง ทนมากเลยกระถางนี้จ้ะพี่น้องจ๋า งามบ่จ้ะ นี่ละจ้า ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะคะพี่น้อง เอ่อผ้า <laughs> ผ้าผ้าเอียงก่อน ผ้าเอ่อบังแดดบังอย่างนี้แหละจ้ะ งามบ่พี่น้องกุหลาบ ได้ชื่นชมอยู่กระถางเดียวแหละพี่น้องอันนั้นก็มาปลูก เพิ่นก็งามอยู่พี่น้องแต่เพิ่นเวลาลมมาหรือว่าแดดแห้งเพิ่นก็ล่มพี่น้องมันบรรยากาศพี่น้องเอ้ย สตรอเบอรี่ ถึงไม่สวยแต่ก็ได้กินลูกจ้ะ นี่พี่น้อง ดอกจังสีทำความสะอาดง่าย ทำสะอาด เนี่ยค่ะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่น เอิ่นยังไงทำมันมามืออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะบานใหญ่กว่านี้จังสีนะจ๊ะ มามือนี้เฮาก็เก็บเอาจังสีละมันเพิ่นทำความสะอาดง่ายพี่น้อง เอ๊ะ บ่เอาเบิดดอกเด้อจ้ะ อ๋อ เนี่ยเฮ็ดน้ำม้อยพี่น้อง หลาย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  อันนี้กวางกวางตัวผู้เพิ่นมาเหี่ยว ไปล่อสาวพี่น้องมึง โอ้ เห็นนำบ่ อืม มาพี่น้อง อืม หลักฐาน ให้พ่อใหญ่เก็บ น้องมาที่มาฟินฟินน้ำกันมานี่ อันนี้เดือนนั่งสาวไทยด้วยจ้ะ ลืมสีสเปรย์มาพี่น้องยุ่ง ดอกซ้ำนี่ ซ้ำนี่นี่ทำความสะอาดง่ายเพราะว่าอย่างเพิ่นแข็งดี เอามากลายในพี่น้อง แม่นเบิร์ดได้จ้ะ โอ้ มาเด้อมาเก็บเห็ด ช่วยหน่อยค่ะ พี่ๆน้องๆเลย สะอ่อนบ่จ้ะ ติมพอติมกระสะอ่อน <laughs> ใจใจเต้นตุบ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 อยู่เลยอันนี้เพิ่นอันจะออกขาวๆเลยจ้ะ โอ้ยพี่น้อง อยู่แต่ยามหมด โอ้ยขาขาด เสียงอะไร กวางร้องเหรอ อืม กวางก็มาร้องใกล้ๆนี่เนาะ อย่างนี้น้ำติมบ่พี่น้องเอ้ย อยู่น้ำไก่กันกับประมาณนี้ล่ะ นางถากกินพี่น้องมึงนี่นี่พี่น้องท้าบ่สังเกตเนี่ย เพิ่นขึ้นเชื้อรา Big one ก็ have เชื้อราแล้วนะ You look under ด้วย ว่า have เชื้อราไหม ข้าแต่ อืมข้าแต่เก็บก็ลืมข้าวไปอยู่เด้พี่น้อง ถ้าบ่สังเกตเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจิ้มก็ได้ ไปใหญ่มอง พาขึ้นไปเทิงปุ่น ถ้าบ่ค่าฝนก็คือสิได้มาไวกว่านี้อยู่พี่น้อง ก็คือสีงามนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะ ลายอีดีจ้ะ โอ้ยดอกงามค่ะ อันนี้คือ ทองคำในป่า พี่น้องเอ้ย โอ้ยหมด หมดก็มีเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องจ๋า พี่น้องว่าทองคำอีดีบ่ คือบ่จ้ะ ติ๋มก็อยากเก็บไปขายได้เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ติ๋มก็บ่มีสิทธิ์เด้อจ้ะเด้อบ่มีสิทธิ์ขายเนาะค่ะเนาะ เพราะอย่างว่าจีติ๋มบ่ได้อยู่นี่จ้ะเก็บไปกินนี่เก็บไปได้ เก็บไปฝากพี่ฝากน้องแล้วเก็บได้ แต่ขายขายบ่ได้จ้า เอาไว้ให้คนที่เพิ่นอยู่นี่เก็บขายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่น ติ๋มก็เห็นอยู่ดอกจ้ะเพิ่น เพิ่นประกาศขายในในในเว็บนะจ้ะ อุ้ยเป็นขายกิโลละ ในเว็บกิโลเท่าไหร่นะเนี่ยตา เท่าไหร่นะคะ ร้อยร้อยยี่สิบเหรอคะ ที่ people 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 post นั่นนะ people post in in a Facebook ร้อยห้าสิบเลยเหรอ อ่า ว่าว่าติ๋มกะ อันเขาไปเบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่เนาะจ้ะเนาะ อืมเพิ่นเพิ่นมีสิทธิ์ที่เพิ่นเก็บขายเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะอันเก็บมาแล้วเพิ่นก็โพสต์ขายจังซี่นะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าติ๋มกะอันได้เบิ่งก็แป๊บๆเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็บ่ได้เข้าไปเช็คว่าเพิ่นขายกิโลเท่าไหร่จังซี่นะติ๋มก็เลยถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วก็สิเบิ่งแล้วก็สิว่า อันอันเบิ่งเขาเจ้าโพสต์ขายจังซี่นะจ้ะ แต่พ่อใหญ่เราบ่เฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ เราบ่เฮ็ด เพราะว่า เพราะว่าหยัง อืม เนาะบอกตรงๆเนาะจ้ะ เพื่อติ๋ม ย่านติ๋มบ่ได้มาจังซี่นะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า กฎหมายเพิ่นก็เข่งจังซี่เนาะจ้ะ กฎหมายเพิ่นก็เคร่งครัดขึ้นเนาะจ้ะ เก็บไปอยู่ไปกินไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ไปฝาก คนหูจักนี่ได้จังซี่นะจ้ะ อันนี้อีก อี พี หนึ่งเนาะจ้ะเนาะก็จะเบาอีกเนาะ จะมีคนแก่งสินะพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้หรอกว่าผู้ใดผู้ใดฮักน้องผู้ใดสร้างสร้างน้องสิเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะถามว่า ติมา ติมา มาที่นี่ติ๋มก็เหมือนว่า ติ๋มเคยอยู่ เคยอยู่ที่นี่เนาะค่ะ เคยอยู่ที่นี่ว่า อ่า อ่าไปไป บางพี่น้องมันเพิ่นเป็นอย่างสีเลย อ่ะนี่พี่น้องมันขึ้นเสือล่า หลังหลังเพิ่นโอ้ยกินมาปนกัน อัน เป็นอย่างจังจังว่าจังสันเนาะความหมายเนาะจ้ะเนาะอย่างเช่น ครับอย่างเช่นเนาะค่ะติ๋มลงทะเล หาอยู่หากินติ๋มก็ได้ ถ้ามือใดติ๋มลงไปทะเลเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็บอกว่า อ่าแม่น้ำ แม่น้ำคงคาเนาะมื้อนี้ลูกมาหา หาอยู่หากิน อ่าขอให้ลูกได้ยังสินะติ๋มก็จะเป็นอันบอกเพื่อนยังสินะจ้ะว่าติ๋มบ่ต้องการแบบถ้าถ้าบ่เว้านะคะพี่น้อง สี่ห้าชั่วโมง ก็บ่บ่บ่มีปลาจังซี่นะปลาบ่มากินจังซี่นะจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้ะเด้อ ความเชื่อส่วนบุคคล อันติ๋มก็จะบอกว่าอันลูกมามาหาอยู่หากิน ลูกขอกับเขาวกับบ้านจังซี่นะพี่น้อง อันไผ ไผ ไผสิคิดจังไดติ๋มก็บ่ฮู้เด้อแต่แต่สำหรับตัวติ๋มเนาะติ๋มก็เว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ ติ๋มเว้าสู่ฟัง ว่าอันการที่ติ๋มลงคลิปจังซี่นะจ้ะ ว่าได้ปลาซาบะได้ปลาหลายๆจังซี่นะจ้ะ ก็บ่ฮู้ดอกว่ามือมือมือหมานมือบ่หมานจังซี่เนาะค่ะเนาะ ลางเที่ยเอาเป็ดลงแป๊บเดียวกะเพิ่นก็มากินจังซี่นะจ้ะพี่น้อง นี่นะคือคือความเชื่ออ่า อ่าความเชื่อของติ๋มเนาะ ติ๋มก็เลยมาเว้าในคลิป ถ้ามือใดมือใดที่ว่าเออบ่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 เว้า ว่าหั่นน่ะห้าชั่วโมงหกชั่วโมงกะก็ได้อยู่หรอกจ้ะแต่พอได้กินเนาะจ้ะเนาะ ถ้าว่าอันมื้อนี้พอแล้วจังซี่ อยากเมื่อไวๆเออเอยขึ้นมา ไปแป๊บเดียว ก็ได้ได้จ้ะ ก็เพราะว่าหนึ่ง อ่าอากาศเพิ่นกับเปลี่ยนได้ตลอดเนาะลงทะเลมันหนาวจังซี่นะจ้ะ บางเที่ยอยู่ดีๆนะ ฝนมา แบบบ่ได้ตั้งโตก็มีจังซี่นะจ้ะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะเนาะ เว้าสู่กันฟัง <laughs> อย่าพึ่งรำคาญเด้อเว้าแวะๆเก็บของไว้ก็เก็บใส่ถุงพี่น้องเอ้ย กะตาบ่แลมานำ ผัดเจียวอันตั้งเทียเตรียมก็โอ้ย ถ้ามันบ่ได้ปลาหรือว่าไปหาหยังก็สร้างเนาะค่ะ ย่างไก่มันบ่มันบ่เจอมันก็เมื่อยเนาะค่ะมันก็ท้อเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเป็นคือแน่ กับคอมเมนต์มานำในเด้อจ้ะเด้อ ใครเป็นคือกับคอมเมนต์มานำแน่ ปวดปวดขา นั่ง นั่งอันนี้เลยจ้ะ นั่งข้านเอาจ้ะ นี่พี่น้องเพิ่นเพิ่นเป็นเชื้อราแหมเนี่ยค่ะขาวๆสิแหม นี่ จังสีจะงามจ้ะ ก็เลย เฮ็ดหยังกันระวังเอาเนาะจ้ะเนาะ เลือกเอานังสินะจ้ะอันนี้บ่เอาเลยเด้อจ้ะเด้อ